สวัสดีค่ะในคลิป ฝนจะพาทุกคนมารายงานโปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์ที่ไม่มีตัวตน ทำยังไงบ้างนะคะ ก็ มาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ โปรไฟล์นี้นะคะ คือ Numfon เข้าไปดูแล้วไม่มีตัวตนแล้วนะคะ แต่ว่าเขามาคอมเมนต์แบบนี้ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง Numfon เองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นใครนะคะ ซึ่ง ในการโพสต์โซเชียลนะคะ มันจะมี กฎหมายเกี่ยวกับโซเชียลอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งการโพสต์แบบนี้ไม่ดีต่อช่องของ Numfon แน่ๆนะคะ เพราะว่าเขามาคอมเมนต์ในโพสต์ของ Numfon เองนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมากดรายงานโปรไฟล์นี้นะคะ ซึ่ง Numfon ได้เข้าไปดูโปรไฟล์ของเขาก่อนนะคะ กดจิ้มเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขาแล้วนะคะ ซึ่งก็ผู้ติดตาม ไม่เยอะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเป็นเป็นเพจที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะอะไรประมาณนี้ แล้วกดเข้าไปดูรูปภาพมันก็ไม่มีรูปภาพนะคะ มีอยู่แค่นี้ แบบนี้เราถือว่าโปรไฟล์นี้ไม่มีตัวตนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราจะมารายงานรายงานโปรไฟล์นี้ เราต้องมาที่หน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ มาที่ จุดสามจุด แล้วก็กด รายงานโปรไฟล์ คุณต้องการรายงานอะไร หากมีคนตกค้างอยู่ในอันตรายเร่งด่วน โปรดขอความช่วยเหลือก่อน รายงานให้ Facebook ทราบ อย่ารอช้า Numfon จะเลือกหัวข้อบางสิ่งเกี่ยวกับโปรไฟล์นี้นะคะ กดจิ้มเข้าไปเลย แล้ว Facebook ก็จะถามว่าเหตุใดจึงรายงานโปรไฟล์นี้ ก็ Numfon จะติ๊กหัวข้อนี้นะคะ การคุกคามหรือการกลั่นแกล้ง ตอนนี้ Numfon ได้เลือก บางสิ่งเกี่ยวกับโปรไฟล์นี้นะคะ ก็คือการคุกคามหรือการกลั่นแกล้งนะคะ เป็นการรายงานโปรไฟล์ที่ไม่มีตัวตนนะคะ ซึ่งเราเราใช้ความคิดเห็นของคุณเพื่อให้ระบบของเราเรียนรู้ เมื่อมีสิ่งที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นนะคะ Facebook จะบล็อกโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะไม่เห็นโปรไฟล์นี้อีกนะคะทุกคน ขั้นตอนอื่นๆที่คุณสามารถทำได้นะคะบล็อกโปรไฟล์ของตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด หรือว่าซ่อนทั้งหมดจากตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ ก็ ถ้าเรากดคำว่าเรียบร้อย Facebook ก็จะบล็อกโปรไฟล์ที่ไม่มีตัวตนนั้นโดยอัตโนมัตินะคะ เราจะกดคำว่าเรียบร้อยเลย ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะมาลบ รายงานความคิดเห็นด้วย <coughs> ตอนแรกว่าจะลบเดี๋ยวเรารายงานก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลบนะคะ เหตุใดคุณจึงรายงานความคิดเห็นนี้นะคะ เขาจะมีหัวข้อให้เราเลือกเยอะๆมากๆน้ำฝนเลือกหัวข้อนี้การกลั่นแกล้งการคุกคามหรือการใช้งานที่ไม่เหมาะสม เป็นการกลั่นแกล้งคุกคามหรือใช้งานที่ไม่เหมาะสมอย่างไร นี่นะคะ แล้วก็ติ๊กไปเลย คุณจะส่งรายงาน เราจะลบเนื้อหาที่ขัดต่อมาตรฐานชุมชนของเราออกเท่านั้นนะคะ เราก็ส่งรายงานเลย ถัดไป แล้วเราก็จะมาลบออกจาก ลบ ลบออกจาก อ่า โพสต์ของเรานะคะ กดคำว่าลบเลย หรือเราจะบล็อกก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าโปรไฟล์นี้มารบกวนเราอีก เราก็สามารถที่จะบล็อกไปเลยก็ได้นะคะ ทุกคนตอนนี้แค่เรากดรายงานก่อนนะคะ อันนี้ก็คือวิธีรายงานโปรไฟล์ที่ไม่มีตัวตน รายงานให้กับ Facebook นะคะ ว่าเออโปรไฟล์นี้มันดูไม่ปลอดภัย หรือเขามาก่อกวน Facebook เรายังไงนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ